สวัสดีครับ สวีดัสสวัสดีครับสำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังและนักลงทุนที่น่ารักทุกท่านนะครับ มาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอิ ครับวันนี้ เช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮั่งเส็งภาคเช้านะครับ เนาะฮั่งเส็งเมื่อวานทำสถิติไปครับ คือหลุดครับ ปกติฮั่งเส็งจะมาวันละหนึ่งรอบ เมื่อวานฮั่งเส็งหลุด และเสียดายคือชุดบายเด้งบนล่างครับ มันย้อนชุดเช้าไอ้ขอประทานโทษครับ ชุดเช้าย้อน เนาะเด้งบนล่างเสียดาย แปดสี่สองหก นะครับ ยังไงก็ถ้าชอบผมไม่ไม่ได้ชอบผม ถ้าชอบแนวทางของผมนะครับ กดติดตามไว้ครับ กด subscribe ไว้และท่านจะไม่พลาดเนาะ กรณีมีโฆษณาโฆษณาครับ อันนี้สำคัญนะครับ ยังไงก็ช่วยสนับสนุนทางใดทางหนึ่งด้วยนะครับ เช่นการดูโฆษณาในเป็นหลักเลยง่ายๆครับ เบื้องต้นครับนะครับ ถ้ามีโฆษณารบกวนจะกดข้ามเนาะ ถ้าเจอกันฮั่งเส็งครับ ไม่เจอกันฮั่งเส็งเจออยู่เนี่ย <laughs> พูดเองตบมุกเองนะครับ โอเคครับฮั่งเส็งภาคเช้า ฮั่งเส็งเนี่ยผมจะบอกฮั่งเส็งเนื่องจาก เนื่องจากเปิดบวกตอนนี้ลงลบนะครับ นะก็เบาๆเลยก่อนแล้วกัน วันนี้เด่นหนึ่งครับ เจาะครับ ศูนย์หนึ่ง สองหนึ่ง สามหนึ่ง หกหนึ่ง ฮั่งเส็งปิด สิบเอ็ดโมงตรงเนาะ เจ็ดหนึ่ง แล้วก็ เก้าหนึ่ง ครับ ร้อย ร้อยมัดหกครับ ตัวรองคือหกนะครับ ร้อยมัดหก เนาะ สำหรับคนไม่ชอบเล่นหนึ่งอาจจะเล่นหกก็ได้นะครับ เนาะ ถ้าใครชอบตามครับ ไม่ชอบผ่านครับ มีอยู่สองอย่างครับ นะครับ ถ้าตามแล้วกรุณาอย่าบ่นครับ วิจารณ์ได้ไม่ยากครับ แต่ไม่แต่มาบอกว่า อ๋อ ตายเลยบนล่าง ไอ้เด้งตายไม่โผล่อะไรเงี้ย มันไม่ใช่การวิจารณ์ มันเป็นการว่านะครับ มันเป็นการว่า วิจารณ์นะได้ ทำไมจะมาวิจารณ์ไม่ได้ครับ แต่อย่างเงี้ยมา แบบบางคนนะเด้งบนล่างแตกสามตัวไม่เคยเสนอหน้ามา พอเลขดับปุ๊บถล่มมาเนี่ย อันเนี้ยมันไม่ใช่เรียกวิจารณ์ มันเรียกซ้ำเติม มันเรียก มันเรียกเหมือนว่ารอจังหวะ รอจังหวะเพื่อผมพลาดไงจะได้ซ้ำ คนประเภทนี้ไม่ได้เรื่องครับ เนาะ โอเคครับ ขอขอบพระคุณท่านที่เข้ามารับชมครับ พิจารณาดีๆก่อนตามครับ รวยๆทุกท่านครับ